สวัสดีครับ
ครับผม
นี่พี่ติ๊กนะครับ
ครับผม ครับ
สวัสดีครับคุณเตือนเบิด ว่าที่ผู้ใดจะได้
ดี สีทุกท่านเนาะวันนี้
บอกมูนี่ไม่เว้ย
กับพี่ติ๊กนักร้องนะครับ
ครับผม อืม
หมอลำ
ครับผมสะดวกดีครับ
กับ แฟนเนาะนะครับ
ครับผม
ขออนุญาตสัมภาษณ์พี่ติ๊กนะครับ
ครับผม
วันนี้พามาอะไรนะมาบ้านพี่ติ๊กนะครับวันนี้
ประมูลครับประมูล มูลตรงบังครับผม
มืดไหมครับ
มืดอยู่ครับผม
เพราะมัน เริ่มมืดเนาะมันเริ่ม
<laughs> โอ้ยตายเลยกู
ช่วง
ไต่ไฟตีหัว
4-5 โมงนะครับ
ครับผม
มาตกปลาเนาะนะครับพี่น้อง
ตกปลาครับ
บ้านพี่ติ๊กบ้านอะไรนะครับ
มันลงบังครับผม
ดงบัง
งานครับ
มา เจ้าบ้านพี่ติ๊กนะครับ กับทีมงานนะครับ พี่ปุ๊นะครับอาจารย์ยังต๊อก พี่ก้องนะครับ
กล้องเลย
มือกล้องครับ
กล้องไม่ไหล
พี่ก้อง
ไม่ใช่กล้องอะไร
แกที่หาโมงแรงเนาะนะครับพี่น้อง
อะไรไม่
กระโพงมากวน
เฮ้ย
ขึ้นมาหันนะครับ
มันขึ้นลงยาน
จะได้เสร็จมัน
ต้องทุน
ว่า
ต้องย้อนว่าหนึ่งครับ
เราจะได้กี่ตัวเนาะพี่ติ๊ก
ครับผมมาลุ้นกันเลยครับผม
ติ๊กไม่บ่เอา
ค่อยๆนั่นไปเนาะนะครับ
ที่บอกเขาเลย
เป็นกำลังใจนะแล้วก็รอรับชมรับฟังเอ้ย รับ ชมปลานะครับ
รอรับฟัง
ว่าจะได้ปลากี่ตัวเนาะพี่ติ๊กครับ
ครับ รอฟังเสียงกระดิ่งครับ
เพลงอะไรนะของเพลงของพี่ติ๊กครับฝากเพลงหน่อยครับ
เพลงผมไม่มีเพลงแล้วเดี๋ยวนี้
ผลงาน ประกวดเนาะ
ครับผม
ประกวดพี่ติ๊กนพรัตน์นะครับ
ที
ฝากเป็นกำลังใจนะเดี๋ยวรอชมปลานะครับผม ขอบคุณครับ
ว่าเราจะเงืดได้กี่ตัว
ได้แล้วครับสองตัว
ที่ยังที่ยาว
พี่ติ๊กนพรัตน์นะครับ
ยามนี่เขาบอกว่า
นักร้องนะครับ พี่ปุ๊นะครับ
ยาวโพด
เอาหามออก
หัวหน้าทีมงานนะครับ <laughs>
มาสั่นบ่
ยังไม่ได้เลยนะครับ
อ้าวเงียรุดซ้ำ
ได้แต่พี่ติ๊กครับ อันนั้นอาจารย์ยังต๊อกนะครับแล้วก็ พี่ก้องนะครับ
ผมก็ได้ผมนะครับผม
มือกล้องนะครับ พี่ก้องมือกล้องครับ
พี่วุฒิเขารู้ตั้งแต่ช็อตแรกแล้ว
<laughs> ยัง ไม่ค่อยออกกล้องนะครับว่าถ่ายกล้องนะครับ
ไม่ครับผมไม่ค่อยออก
ไม่กล้อง
ผมออกแต่ OnlyFans
พี่ติ๊กเดี๋ยวทำภาพพี่ติ๊กใช้เหงื่ออะไรนะครับ
ใส่เหยื่อ
เหงื่ อสูตรไหนเนาะนะครับ
ใช่บานได้
18 18 6
ได้แล้วสองตัวปลาอะไรนะครับพี่ติ๊ก
อ่า
ปลาทูเมื่อกี้
ปลา ปลาจัวครับปลาโจก ปลาโจกกับปลากระมัง
นักร้องประกวดไมค์ทองคำเนาะ
ครับ
ใช่ไหมไมค์ทองคำนะครับแล้วก็ ประกวด จอนนี่มิวสิกนะครับใช่ไหม JN อะไรนะ
เจนอะไรลืมแล้ว
<laughs>
หก
จือไม่ได้
เดี๋ยวค่อยมา ถามว่าใช้เหยื่ออะไรเนาะนะครับ ว่าพี่ติ๊กจะบอกไหมเนาะนะครับ
เหยื่อนี้มันบอกไม่ได้ครับสูตรเด็ด
ถอดเอาไว้
ยิ้วเหรอ
บรรยากาศนะครับบ้านพี่ติ๊กเนาะนะครับ
ยิ้วมันเอาไว้อยู่แล้ว
โอ้โหต่อดีเถอะวะ
มาตกอันอยู่ตรงเลี้ยงปลานะครับ แต่ว่าไม่ได้ตกอันเลี้ยงปลานะครับตกข้างๆครับ อยู่ข้างๆบ่อเลี้ยงปลา <laughs> ไม่ได้
ความจำยิ่งน้อยอยู่รอเอาแค่ช็อตเขาเอาขึ้นคอ
บ่ได้ ไม่ได้ตกเอาของเพิ่นนะครับ ได้แล้ว2ตัวนะครับรอชมว่าจะได้กี่ตัวนะครับ มื้อนี้นะครับ เต็มที่เนาะนะครับพี่น้องครับเป็น กำลังใจด้วยนะครับ บรรยากาศครับพี่น้องครับ <laughs> นี่แรงๆเนาะนะครับ มีบรรยากาศนะครับ นี่ก็ เงียบๆอยู่นะครับพี่น้อง ยังปลายังไม่มานะครับปลา <laughs> ในพี่ติ๊กเนาะทีมงาน นั่งรออยู่นะครับ ก็ รอติดตามรับชมรับฟังน้ำเนาะนะครับพี่น้อง <laughs> แต่รับชมน้ำนะครับ กำลังใจเนาะนะครับ <laughs> คือเก่านะครับ หอดที่เก่าครับ เดี๋ยว เรารับชมรับฟังบรรยากาศ นี่5 โมง 6 โมงแล้วนะครับใกล้ ให้ค่ำแล้วนะครับ <laughs> นะครับ ตอนนี้ก็ค่ำแล้วได้พี่น้องครับ ค่ำแล้วครับ ไปมาแวดครับ
ข้ามแล้วบ่
ค่ำแล้ว
ข้ามแล้วละ
ได้3ตัวแล้วครับ
ครับตัวเฉย
3ตัวครับ3 4ตัวแล้วเนาะ
หัวอีกตัวนึง
ตัวน้อยไปใส่น้อครับ มืดแล้วครับพี่น้อง
เออก็มือแล้วเขาใจ
มืดแล้วครับ
เอาเรื่องนี้ไปยัง
ครับ เปิดมาแวดละ
กันว่าแนวกินมันบ่บ้านเขาปากแซ่บเนาะ
ครับ
ว่ามือก็ว่าบรรยากาศนี่นะ
ก็เปิดมาแวดแล้วครับที่นี่ อาจารย์ยังต๊อกนะครับ <laughs> ทีมงานก็ ครับไปเรื่อยๆเนาะนะครับ <laughs> บรรยากาศนะครับ
บรรยากาศ
จะได้กี่ตัวนะครับ
โอ้ข้อมือเป็นยังไง
ครับ
เอฟซีเขามาบ่ได้เบิ่งแล้ว
ให้พี่ปุ๊ฝากด้วยเนาะนะครับ
ฝากยัง
<laughs> เดี๋ยวจะได้ปลากี่ตัวเนาะนะครับ
ฝากด้วยนะครับปลากี่ตัว
เดี๋ยว รอชมนะครับ
เราชมรับฟังนะครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับผม
ขอบคุณครับ ครับ
อย่าไปตำมันไม้ไผ่เขาเจ้าเด้
พี่ติ๊กนะครับ นี่มา ตกปลาอยู่ไหนครับพี่ติ๊กกลางน้ำเนาะ
โมนครับโมน
มูล
โมนลงมา
เริ่มได้พายเรือเข้ามานะครับ
ฟาดออก
<laughs> จะยังตักอยู่ไหนเนาะ
โอ้ย
<laughs>
บ่เลยบ่แล้วเป็นจักเทื่อ เนี่ยมายังไฟมันเหลื่อมตา
จะยังตก กับ ได้ปลาไหลป่ะครับ พี่ติ๊กครับ
หลายครับผม2 โล
โอ้ โอ้ <laughs> ก็มาเที่ยวบ้านพี่ติ๊กเนาะนะครับ
เอาใส่ เอาท่านี้บ่ ท่าไหน
น้ำประกวดไมค์ทองคำแล้วก็ ประกวด จอนนี่มิวสิกนะครับ ทีมงานเนาะนะครับตกปลาแบบทีมงานกกแต้นะครับผม
อยู่ไกลปานไหนกับรถเฮาอะ
นำทีมโดยพี่ปุ๊นะครับ วันนี้มา กินเพราะได้ปลากินแรงเนาะนะครับ
อยู่ไกลปานไหนกับรถ
นะครับ
พอท่าที่เฮาลงมา
นะครับ